สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่วันนี้วันศุกร์นะครับที่ สิบ ตุลาคม หกแปด นะครับ Body Core EPIPHONE นะครับ รุ่น studiolt นะครับ ตอนนี้มันขาดปิกอัพชุดวงจร volume มีให้หมดแต่ไม่ทราบว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ นะถือว่าแถมไปแล้วกันนะครับ ข้างในมี pot มี capa ครบ นะครับ selector มีให้แต่ว่าไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ได้เช็ค นะครับเหล็กแขนคอใช้งานได้นะครับ สภาพ fret ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวมาไล่ดูนะครับ ดูที่ body ก่อน ลายไม้สวยเหมือนกันนะเนี่ย จับไปนี่ลายไม้นูนขึ้นมาเลยนะเขาทำขัด relic นะครับ ขัด relic เอาสีออกมันเป็น tobacco ด้วยนะ tobacco sunbrush ใช่ไหมฮะ จริงๆสีเดิมสวยมากเลยนะ นะครับยองก็เป็น Epiphone เองนะครับ เฉพาะยองกับ saddle เนี่ย แยกขายนี่ก็ได้ห้าร้อยสบายๆแล้ว ดูแล้วก็ไม่ได้สึกมากนะครับร่องมันยังพอใช้ได้แหละ ผมคิดว่าใช้ได้นะ ร่องยังไม่ได้เยินอะไรนะครับ หรืออาจจะใช้ไม่ได้ก็ไปเปลี่ยน saddle เอาได้นะครับ นี่ครับของแท้ Epiphone เลยนะครับ ตัวนี้ก็ปั๊ม Epiphone เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน นะครับ มีเสาให้แล้วสบายแล้ว คุณก็หาปิกอัพมาใส่ นะครับ pickguard ก็มีให้แล้วนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอาโมโมเองนะ ว่าจะเก็บหย่องไว้ใช้ ว่าจะเก็บ pickguard ไว้ใช้เอง ขายไปอย่างนี้นะครับ คุณจะได้ไปทำต่อกันนะครับ ผมมีกีตาร์เยอะแล้ว อ้าว มาดูสีด้านข้างๆกันบ้าง สีด้านข้างเป็นสีดำนะครับ มีริ้วรอย รอยขัด รอย เคล็ดรอยอะไรบ้างนะครับ พอมองเห็นมองเห็นยากหน่อยเนาะ อันนี้มีรอยรอยเจาะรูย้ายรู สายสะพายนะครับ เห็นแล้วนะครับ นี่มันจะมองเห็นยากสีดำอะนะอ่ารูแจ็คก็มีให้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ ถือว่าแถมไปนะครับ อ่าโอเค ไปดูซอกคอกันบ้าง ผมจับมือเดียวไม่ถนัดเลยอะ โอเค ซอกแขนถือว่าดีนะครับ ไม่ได้มีรอยแคกยาวอะไรน่าเกลียดนะครับ ถือว่าสภาพดี อ่า นี่ก็มีรอยเจาะ ย้าย ย้ายรูเนี่ยหมุดยึดสายสะพายนี่นะครับ อาจจะพูดรัวๆหน่อยนะครับนะ ผมถอนฟันมานะครับ ด้านหลังก็ นี่ครับ มีรอย ขัดแลกเกอร์ออกนะครับ ด้านๆนะ แล้วก็มีรอยขัดแบบ relic นะครับ สวยงามดี น็อตสี่ตัวที่ยึดก็มีให้แล้วนะครับน็อตยึดคอนะ อันนี้ก็มีให้ครบ ฝาหลังวงจรไม่มีน็อตให้นะครับ ใช้นี่ปิดไว้นะสติ๊กเอ่อสกอตเทปฝามจะได้ไม่หลุดหายนะครับ อ่ะ ข้างในวงจรมีให้หมดไม้แท้นะครับ ไม่มีชั้นไม้อัด นะครับถือเป็นของแถมนะครับพวก pot volume capa มีให้หมดไม่รู้ว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับนี่ capa รุ่นเก่าด้วยนะ สีเขียวเสียงวินเทจนะครับ นะ อ่าทีนี้มาดูคอครับ fingerboard ดำนะครับ fingerboard สีดำเข้มดีครับพวกนี้เสียงดีนะยิ่งเก่าๆยิ่งเสียงดีนะ อ่าเดี๋ยวผมไปช้าๆนะครับ ดูไปด้วยกัน fret เท่าที่ดูก็สภาพโอเคครับ ไม่ได้มีรอยสึกลึกๆเรายังสามารถขัดแต่งได้อีก fingerboard สีเข้ม นะครับไล่ขึ้นมานะช่องสิบสองนะ สึกบ้างนะครับสึกน้อยนะครับ ผมว่าซื้อไปทำไปโมไปใช้ไปขายก็คุ้มครับ พวกปีเก่าๆพวกนี้เนี่ยมันนับมันเหลืองออดแล้วมันเป็นปีเก่าแน่นอน มีรอยตรงนี้หน่อยนะครับ fingerboard ช่องแรกเห็นไหมครับ มีรอยตรงนี้หน่อยนึงนะครับ แต่จับไปมันก็ไม่ได้สะดุดอะไรนะครับ เล่นได้มีปัญหาแต่ว่ามันแค่เป็นรอย นะครับคุณก็เอากาว หรือเอากาวไม้มาอุดหน่อยก็ได้ครับแต่จับไปไม่สะดุดนะครับไม่ได้เป็นร่องแบบสะดุดมืออะไรมากมายนะครับ นะครับป้าย studiolt น็อตมีให้ครบนะครับ เหล็กขันคอใช้เบอร์ปกตินะครับของกีตาร์จีนใช้ได้เลยนะครับ เหล็กขันคอเบอร์นี้นะครับ ใช้งานได้ดีผมเช็คให้เรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องกลัว นะครับใช้งานได้ดีหนึบเลยครับ เหล็กขันคอยังดีมากนะครับขันขวาขันซ้ายได้สบายมากหนึบ แน่นปึงเลยครับ ใช้ได้ดี คอด้านหลังสมบูรณ์ครับ อ่า ตรงนี้มี serial number ด้วยนะ นี่ครับ เลขอะไรสักอย่างนะครับ ท้ายคอก็สมบูรณ์ นะครับ เป็นสีดำนะครับ เท่าที่ดูแล้วก็ไม่เห็น ว่าจะมีรอยแตกหักอะไรนะครับคุณก็ดูพร้อมผมนะ ถ้าเกิดเขามีรอยแตกหักแล้วเขาทำมันเนียนแล้วก็ อย่าโทษกันนะครับถือว่าขายถูกๆเป็นอะไรไปนะครับแต่ผมว่า ไม่มีครับ นะ เราส่องกับไฟดูแล้วอ่ะมันไม่มีรอยอ่ะ อะไรน่าผิดปกติ แล้วก็ต่อต่อคอแบบนี้ปกติอยู่แล้วต่อรอยคอต่อคอเป็นเส้นตรงแบบนี้ นะครับ นี่ครับ ของแท้แน่นอนครับ EPIPHONE สองพันสิบเจ็ด ลูกบิดมีให้ครบนะครับใช้งานได้ดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ Serial number ครับ น่าใช้ได้ครับไม่น่ามีอะไรหรอก ถ้าโชคดีก็แค่หา pick up ใส่สองตัวจบเลย แล้วก็ set up เอา นะครับเดี๋ยวชมราคา ที่หน้า Facebook เลยนะครับ เหล็กขันคอแล้วก็ใช้งานได้ดีหมดครับ เอาละครับ ผมยิงแฟลชให้นะครับเพิ่มเติมตรงนี้มีรอยนิดเดียวรอยกระเทาะสีนะครับ ไม่ใช่รอยแตกหักอะไรนะครับตรงนี้ เห็นไหมฮะ อ่ามีแค่ตรงนี้นะ ดูส่องกับไฟแล้วก็ไม่มีรอย ไม่มีรอยแตกหักนะครับตรงนี้เป็นรอยต่อไม้ของโรงงานเหมือนกับกีตาร์ญี่ปุ่นทั่วๆไปก็จะต่อตรงนี้ เกโก้ปีเก่าก็ต่อแบบนี้นะครับต่อเป็นขีดเส้นตรง นะครับก็ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเห็นด้วยกันพร้อมกันเนาะแล้วก็ขายถูกๆไปครับ ถ้าเขาทำมันเนียนหากเขาทำมันเนียนเรามองไม่ออกก็ต้องให้อภัยเนอะ มีแค่นี้ครับ น่าจะเป็นแค่รอยสีกระเทาะเท่าที่ดูแล้วประสบการณ์และการดูนะครับ มีแค่นี้ครับ ผมว่าคุ้มนะ
ดาวที่ฉันในฝัน ดูเธอไม่น่าเป็นคนโหดร้ายซามูไร เธอเป็นซามูไร ซามูไร ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักทุกดาบเธอ